กด General ไปเลยอู้หู โอ้ my god คุณผู้ชมสวัสดีครับผมอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับแล้ววันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวบล็อกที่สามารถสร้างกลายเป็นบ้านได้โดยบล็อกเดียวนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ผมเคยทำไปเมื่อหลายเดือนแบบหลายเดือนก่อนประมาณ ห้าหก เดือนก่อนฮะซึ่งครั้งนี้มันมีบ้านหลังใหม่ครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมทางมุมขวาบนนะฮะนะก็แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับรบกวนคุณผู้ชมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วก็กด subscribe กดไลค์กดรูปกระดิ่งที่ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป Minecraft และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยครับผมไปเลยโอเคครับซึ่งนี่นะฮะก็จะเป็นบ้านของเรานั่นเองนะครับผมที่ผมจะมารีวิววันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับมาดูกันเลยนะฮะอันแรกนี่มีเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะหยิบมาแต่ละชิ้นกันเลยนะฮะโอ้โหโคตรเยอะกันเลยมาดูซิว่ามันจะแบบทำอะไรได้มั่งนะฮะนี่แล้วก็มีคาถานะครับผมคาถานี้สามารถใช้แบบใช้ในการแบบว่าทำให้มันกลายเป็นบ้านนะครับผมโอเคครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้เราพบที่เรียบกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงจอดกันตรงนี้เลยละกันนะฮะโอเคครับผมมาดูบ้านชิ้นแรกกันนะครับผมซึ่งชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า Wooden House Block นะครับผมนะฮะก็มันเป็นบ้านไม้เนาะอ่า Wooden House Block ก็คือบ้านไม้ฮะถ้าใครยังไม่รู้เรามาวางและก็ทำอย่างนี้โป๊ะไปทีนึงนี่ครับผมหูยโคตรเท่เลยนะฮะดูดูดูโคตรเท่เลยนะครับนี่ Wooden House Block นะครับผมนี่กลายเป็นบ้านเลยนะฮะน่าเดี๋ยวพาวนดูรอบๆก่อนบ้านก็จะทำมาจากอ่าเขาเรียกว่าต้นโอ๊กขาวนะฮะนะอ่าบ้านก็จะทำมาจากบ้านไม้ขาวอ่าในส่วนของเสาและขอบประตูบ้านนะฮะเสาเออเสาเป็นไม้ขาวส่วนไอ้พวกนี้น่าจะเป็นของอ่าต้นต้นไม้ในไบโอมไทก้านะฮะนะเดี๋ยวเราขอหยิบดูสักหน่อยก็แล้วกันปั๊บนะมันชื่อว่า วู อา Space นะฮะ Space ไอในในป่าเนี้ยไอป่าที่มันอยู่ในไบโอมไทก้านั่นแหละเออนะฮะโอเคครับเปิดไปข้างในบ้านมีอะไรหรือเปล่าถ้าเรียกอะไรผิดขออภัยด้วยนะฮะโอเคข้างในบ้านนะฮะก็จะเป็นห้องนอนนะฮะอือหือห้องพักชั้นดีเลยครับผมมีเตาเผาด้วยมีกล่องคราฟด้วยครับแล้วก็มีกล่องไม่มีอะไรให้เลยเหรอโหมีโต๊ะนั่งกินข้าวด้วยครับไม่รู้จะทำมาสองโต๊ะเลยทำมาสองโต๊ะแต่เตียงนอนมีเตียงเดียว <laughs> จะเอาใครมาอยู่ด้วยแล้ววะโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างฮะกับบ้านหลังแรกนะครับผมสำหรับเจ้า Wooden House Block นะฮะมาดูหลังที่สองกันเลยครับผมอันนี้มันไม่เชิงบ้านนะมันเป็นชิ้นส่วนประกอบบ้านด้วยนะฮะนะก็ นี่นะครับ mining ladder block นะฮะ mining ladder block ก็คือเหมืองครับผม เหมืองบันไดนะฮะ บันไดลงเหมืองครับ ลองวางนะฮะ พอวางไปก็ป้ามเขาให้ นี่ครับผม พอป้ามไปแล้ว <laughs> ก็จะเป็นหลุมลงไปเลยนะ โอ้โห ดูดิ ป้าม นั่นครับ เอาไว้ลงเหมืองได้เลยนะ อู้ อุ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยครับ โอ้โห เอาไปลงเหมืองได้เลยนะเนี่ยครับ คุณผู้ชม ดูดิ นี่มันโคตรแบบโคตรเทพมากเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่ะ วางทางนี้น่าจะได้นะ เฮ้ย ได้ปะวะ ป้าม อ้าว มันติดกันอย่างนี้เฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียง skeleton ทำไมผมได้ยินเสียง skeleton นะ เฮ้ย มันไปโดน spawn skeleton หรือเปล่าวะ มันไปโดน spawn skeleton หรือเปล่าครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง skeleton เลยฮะ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยครับ บันไดลงเหมืองฮะ นี่นะครับผมก็เสร็จกันไปแล้วกับบล็อก บล็อกที่สองนะฮะ มาดูบล็อกที่สามครับ glass dome block นะฮะ glass dome ก็คือ อ่า กระจกโดมนะฮะ เป็นโดมแบบโดมหลังคานะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เดี๋ยวจะลองวางบนเจ้านี่ก็แล้วกันนะ ป้ามเขาให้ แล้วก็ป้าม นี่ครับผม นี่ เป็น glass dome นะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าหลังคาเล็กๆแค่เออ นะ ถ้าใครแบบไม่เห็นนะฮะ จะวางให้ใหม่ก็แล้วกัน ป๊าบให้นี่ มันจะเป็นห้องกระจกนะฮะ ห้องกระจกนะฮะ สำหรับทำอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วแต่คุณจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็ <laughs> นะ เป็นห้องกระจกเล็กๆนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กับเจ้า glass dome block นะฮะ ส่วนอันต่อไปครับผม อ้าว farm farm block ครับผม อันนี้ยังผมยังไม่เคยลองเลย ลองวางสิ แล้วก็แป้ม อู้หู ฟาร์มผักครับผม นี่ มีน้ำให้ ปลูกให้ อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย ขอลองดูสิ อ๋อ อันนี้ต้นข้าวธรรมดาฮะ ไม่มีแครอทไม่มีแครอทให้เลยเหรอ แล้วก็นี่มีครับที่พรวนดินฮะ hoe stone นะผม อ่า hoe stone ฮะ ก็ที่พรวนดินหินเลยนะครับผม ปิดไปเลย โอ้โห ก็เจ๋งเลยนะเนี่ย เจ๋งมากเลยครับกับเจ้า farm block นะฮะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ อ่า มาดูกันต่อไปครับผม sky deep block ฮะ คืออะไรแหว sky deep น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับท้องฟ้านะ มีคำว่า sky ครับ อ่า แต่ก่อนที่เราจะไปกดสร้างนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ไปถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับคุณผู้ชม ไหนมาลองสร้างซิปั๊บ แล้วก็กดเลย หรือจะ random กดเลยก็แล้วกัน ปั๊บ อู้หู อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ผม โอ้โห สูงเหนือเมฆ กระโดดลงไป โอ้ my god โอ้ สุดยอดนะฮะ อันนี้คือทางขึ้น ทางขึ้น ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ อ่ะ มันมีทางขึ้น กด ปั๊ม เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ดูดิ ดูดิ มีทางขึ้นด้วยฮะ กดไปเลย อ่า ปั๊บให้ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่มันโคตรเทพเลยนะฮะ โคตรเทพเลย กระโดดลงไปดิ กระโดดลงไป กระโดดลงไป สุดยอด สุดยอด โคตรเทพนะฮะ โอเคครับผม มาดูบล็อกต่อไปฮะ เจ้านี่ก็คือ Ender Block นั่นเอง เรามาดูกันสิว่ามันจะคืออะไร ลองวางแล้วก็แต้ม อ้าวไม่ได้เหรอ ต้องวางบน spawn skeleton หรือซอมบี้ฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้ไม่ใช่เลยนะ คือ mod อันเก่าที่ผมเคยลงฮะ นี่ไง ก็ mod อัพ mod Apocalypse นะฮะ mod mod แบบ mod อ่า mod ที่ผมเคยรีวิวไปอะผมไม่ได้เอาออกนะ mod ถังน้ำนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเอากรง spawn monster ก่อนนะฮะ กรง spawn monster เอาละสิครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะฮะ มันไม่มีกรง spawn ครับผม มันไม่มีกรง spawn ให้เราเสกนะฮะ ไม่รู้สิว่าเราต้องไปหาในในตามป่าหรือเปล่านะ อืม มันไม่มีกรง spawn ให้ผมเสกอะตอนนี้ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้มันมีหรือเปล่านะครับ โอ้โห โคตรเซ็งเลยอะไม่งั้นจะแบบจะทำให้คุณผู้ชมดูกันน่ะ เออ โอ้อดเลยครับ อดเลยฮะ เจ้านี่นะครับ ก็ถ้าใครโหลดไปใต้คลิปก็ลองเอาไปแบบไปเล่นดูในเวอร์ชั่นอื่นนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าหรือลองไปหาแบบ spawn ดูนะฮะ spawn ดูแล้วก็วางไว้เนี่ย สมมติอันนี้คือ อันนี้คือ spawn ซอมบี้ที่คุณเจอใช่ไหมให้คุณวางอันเนี้ยทับไว้ข้างบนฮะ อ่า พอวางทับไว้ข้างบนก็กดนะฮะ มันจะสร้างนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมคงไม่ได้พาไปหาแบบใต้ดินนะฮะ เพราะว่ามันมันหายากนะฮะ มันหายากนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะฮะ โอเคครับผม งั้นขออนุญาตข้ามไปก่อนนะฮะ อันนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เจอ spawn monster จริงๆนะฮะ ก็ขอข้ามไปแล้วก็อันต่อไปครับผมมานะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาหยิบของชิ้นใหม่ๆกันเลยป๊าบเขาให้ของชิ้นใหม่ๆ ของชิ้นใหม่ๆ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลยครับ โอเค มาดูอันแรกนะฮะ pool block นะครับผม อ่า pool block กดไป วัดสระน้ำวะครับ คุณผู้ชม อุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ยสระน้ำวะครับ อือหือเอาไปตกแต่งบ้านได้เลยนะเนี่ย อ๋อ กลายเป็นสระน้ำเลยฮะ บล็อกสระน้ำนะครับผม ถือว่าเยี่ยมเลยนะ แล้วก็บันไดครับผม Escape Ladder นะฮะ Escape Ladder บันไดเหรอ ให้ลองวางสิ ปั๊บ ใช้ไม่ได้ครับ เขาบอกว่าให้วางใน Underground ให้วางใต้ดินครับผม เหรอ ให้วางใต้ดินหรอกเหรอ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะลองเข้านี่กันเลยฮะ อ่า ก่อนอื่นนะครับ มีท็อตไหม มีท็อตไหม ขอท็อตก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการแสงสว่างจริงๆนะฮะ อ่า ท็อต ผมขี้เกียจเลื่อนหา พิมพ์หาเลยได้ไหม พิมพ์หาน่าจะได้นะครับ อ่า โอเค ท็อตไปเลย ป๊าบให้ ป๊าบ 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 โอเค ตรงนี้น่าจะได้นะ อ่า ลองวางนี่ แล้วก็ แป้ม ว้าว อู้ เป็นทางขึ้นไปเลยฮะ อุ้ย โคตรเท่เลยครับ แม่ เป็นทางขึ้นไปเลยครับ แม่ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราแบบลึกไป ลึกไปกว่านี้มันจะเจอ มันจะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ถ้าแบบลึกกว่านี้เนี่ย เออ มันก็ไม่แน่ครับ ของนี้มันไม่ลองเราไม่รู้ฮะ เออ ของนี้ อุ้ย อุ้ย มืดเลย อุ้ย creeper ตกใจ แต่เราไม่ได้เล่นในโหมด เอาชีวิตรอด <laughs> โอเคครับ วางไปเลย แป๊บให้ แล้วก็ปั้ม อู้ ขึ้นไปเลยฮะ ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ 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 ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ครับ อืม โคตรเทพเลย แล้วนี้ล่ะ water block นะครับ เป็นบล็อกน้ำนะฮะ แล้วก็กดแป้ม อ่า ให้วางห้ามเกินพันบล็อก ที่ห้ามเกินพันบล็อกเหรอ อ่า งั้นก็ลองขุดแบบขุดสระจำลองนะฮะ อ่ะ อ่า อ่า ขุดสระจำลองฮะ อ่ะ อ่า ขุดสระจำลอง วาง water block เข้าไป แล้วก็แป้ม ว้าว มันจะเป็นสระอย่างนี้ฮะ อ๋อ ถ้าเราขุดสระแบบไม่เกินพันบล็อกในแบบน้ำในนี้ไม่มีนะฮะ พอน้ำมันไม่มีใช่ไหม อ่า แล้วก็วางเจ้านี่ แล้วก็แป้มนะฮะ น่า มันก็จะได้อยู่เลยนะครับ มันก็จะได้นะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ มาลองบล็อกนี่กันล่ะ บล็อกลาวา อุ้ย กลายเป็น obsidian อ๋อ กลายเป็น obsidian เลยฮะ เดี๋ยวเราถ้า ถ้าเราเอาสระน้ำนะครับ อ่า ถ้าเราเอาสระน้ำมาวาง แล้วก็แป้ม แล้วลองเอาบล็อกลาวา บล็อกลาวาวางตรงนี้ มาดูสิว่ามันจะแป้ม <laughs> โอเคครับ กดไลค์ให้กับ กดไลค์ให้กับอาสระลาวาให้ผมด้วยนะครับ สระลาวา วี เอส สระน้ำธรรมดาครับผม อันไหนจะเจ๋งกว่ากันนะฮะ ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม <laughs> โอ้ my god โอเค มาดูต่อไปครับ section block นะ โอ้ยไม่ใช่วางผิด section block ครับผม section block วางไป อะไรอะ ใช้ไงอะ โอ้ย ใช้ไม่ได้เหรอ น่าจะใช้ได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไง โอ้ my god โอเค ไม่เป็นไร มาต่อไปครับนะ ก็คุณผู้ชมก็ลองเอาโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมนะ อันไหนที่ผมพลาดไปนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ประมาณห้าทุ่มนะฮะ คือมันดึกมาก มันรบรบกวนชาวบ้านเขานะฮะนะ เออ ก็ต้องแบบว่าทำคลิปนานไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค เราไปมาดู rail block นะครับผม เป็นรางรถไฟนะฮะ รางรถไฟ ลองวางตรงนี้สิ แล้วก็แปลงไปเลย อู้หู สุดยอดฮะ สุดยอดฮะ กลายเป็นรางรถไฟให้เลยครับผม โอ้โห ลองวางบล็อกลาวาแล้ว <laughs> ลองวางบล็อกลาวาแล้วก็ วางรางรถไฟ ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ อ่ะ ลองวางงั้นละ แล้วก็ แป้ม อุ้ย กลายเป็นรางรถไฟต่อให้ด้วยฮะ โคตรเทพเลยอะ โอ้โห โคตรเทพเลยครับ เยี่ยมไปเลย วางบนนี้ได้อีก โอ้โหย โอ้โหย อะไรมันจะเทพขนาดนี้ครับ แม่ สุดยอดมายคราฟฮะ สุดยอดเลย เฮ้ย วางอันนี้ก็ได้ โอ้ย พังเลย โอ้ย มันชนกันนะครับ พังเลย โอ้โห พังเลย <laughs> โอเค ต่อไปครับผม กล่องครับฮะ กล่องครับที่มีชื่อว่า Harvester Box ฮะ วางไปซิ แล้วก็แป้ม เขาอยากให้ ให้อยากให้มีอะไรในกล่องเหรอ ก็ตั้งได้นะครับ ก็ลองสร้าง อ่า พอมันสร้างมา มันก็จะมีของ อ้าว มีแค่นี้เองเหรอ ขอลองสร้างใหม่นะ ขอลองสร้างใหม่ เอาบล็อกอะไรดีอ่ะ เอาบล็อกอะไรดีอ่ะ เอาลองนี่ก็แล้วกัน ไม่มีของ อ้าว what the fuck เอาใหม่ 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 อ่ะฮะ อ่ะฮะ beet แครอท potato โอเค ปั๊บ อ้าว ทำไมไม่มีของ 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 ไม่นะ ทำไมกล่องแรกยังมีเลย ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ มีไม้ อันนี้หก มีไม้หก อันแรกมีไม้ห้า กับเห็ดอีกหก โอ้โห อะไรมันเนี่ย มาลองดูบล็อกต้นไม้ที่ผมภูมิใจนำเสนอกันดีกว่า บล็อกต้นไม้ที่ผมภูมิใจนำเสนอวาง คลิกไปที่หนึ่ง เอาไม่ใช่ ต้องคลิกไปที่หนึ่ง เราอยากได้อะไรล่ะ อยากได้ oak tree กด general ไปเลย โอ้โห โอ้ my god คุณผู้ชม กดไลค์ด้วย ดูดิ กลายเป็นต้นไม้ยักษ์ฮะ โอ้โห มี หุ้ยเป็นห้องต้นไม้ว่ะ โห อันนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยครับ คุณผู้ชม เนี่ย ภูมิใจนำเสนอเลยฮะ นี่มันโคตรเจ๋งเลย โอ้โห โอ้โห อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ติดใจเลยฮะ ติดใจเลย ติดใจเลย อืม อืม ลองเอาอย่างอื่นบิดที อ่ะ อุ้ย เป็นยังไงแล้ว โอ้โห สุดยอดฮะ โอ้ กลายเป็นบ้านต้นไม้ อันนี้ที่บ้านคน บ้านต้นไม้ของจริงนะฮะ อันนี้ดิ เออ เออ บ้านต้นไม้ของจริงนะฮะ โคตรเมพเลย อ่าโอเคครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับผมมาอัดคลิปเพิ่มนะครับ ที่จริงอ่าคลิปที่อัดไปแล้วเนี่ยผมอัดไปเมื่อวานนะฮะแต่ตอนนี้ผมอัดอีกวันเนาะผมกำลังตัดต่อคลิปพอดีไงแล้วผมก็เพิ่งมานึกได้ว่าเออผมยังรีวิวต้นไม้ให้ดูไม่หมดเลยนะครับเผื่อใครอยากดูนะฮะอ่าและนี่นะครับผมได้ตัดคลิปออกไปเนาะว่าว่าแบบอ่า mod อันเนี้ย mod แล้วว่า mod torch นะฮะมันใช้ยังไงเนี่ยผมผมใช้ไม่ได้นะเนี่ยผมใช้ไม่ได้นะฮะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไงเออผมเลยตัดคลิปออกนะฮะแต่ตอนเข้า map ครับมันต้องออกและเข้าใหม่ฮะพอออกและเข้าใหม่มันถึงมีครับนะแต่ตอนที่ผมอัดคลิปมันไม่มีครับมันน่าจะ bug นะฮะก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับว่าอ่าท็อตมันเป็นอย่างนี้นะครับผมปั๊บให้นะฮะต้องมันต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่ครับนี่ออกเกม ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะฮะมันจะมีท็อตอะเออซึ่งตอนนั้นผมออกเกมแล้วเข้าใหม่แต่ตอนนี้ไม่รู้อะเออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยท็อตเต็มเลยนะเออเห็นไหมท็อตเต็มเลยมันเป็นผลจากการใช้อันนี้นะฮะซึ่งตอนผมอัดคลิปคลิปแรกเลยเออมันไม่มีนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูต้นไม้เพิ่มกันเลยฮะอ่าหลายคนคงอยากดูนะผมมาตั้งนั่งตัดต่อคลิปก็บอกเออผมยังรีวิวไม่หมดเลยเพื่อมีใครเขาอยากดูนะฮะโอเคครับเราเอา oak tree กับ birch tree ไปแล้วฮะเราจะมาลอง spruce tree กันเลย อู้ spruce tree ครับผมโอ้เหมือนต้น spruce เลยนะ spruce หรือ spruce นี่แหละอ่านไม่ถูก <laughs> โอ้โหมันเหมือนนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ครับ ขนาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ขนาดบล็อกฮะสี่คูณสี่ครับผมนะฮะขนาดความกว้างนะครับโอ้ลำต้นนะฮะคนโอบโอบลำต้นเนี่ยอ่ะสี่คูณสี่บล็อกเลยนะครับโหใหญ่มากนะฮะ ใหญ่ไม่พอครับมาลองดูต่อไปนะฮะใหญ่ไม่พอนะครับมาลองดูอันต่อไปกันเลยทำไมผมชอบติดอ่าวางแล้วก็คลิกซ้ำวะเราเอาสามอันไปแล้วนะแล้วก็ jungle tree โอ้ jungle tree โคตรสวยเลยผมชอบโคตรชอบ jungle นะครับ อุ้ย jungle tree นี่สูงก็ ผองเพื่อนเขาเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ดูครับ jungle tree นี่โคตรสูงอันนี้ก็สี่คูณสี่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า jungle tree จะสูงกว่านะครับอ่าก็มาดูอันต่อไปกันเลยเดี๋ยวไปหาที่ว่างก่อน <laughs> โอ้โหโอเคอ่าลองวางนี่อันไหนที่ผมไม่ได้รีวิวก็คือมันใช้ไม่ได้ครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะก็คงอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปเพราะผมนั่งตัดต่อคลิปแล้วเพิ่งมานึกได้นะฮะ ต่อไป acacia tree นะครับผม ก็อู้ my god โคตรสวยเลยครับ acacia นะฮะโอ้โหมีกิ่งก้านสาขาด้วยนะครับ กิ่งก้านสาขาด้วยฮะโอ้โห มันจะเจ๋งเกินไปแล้วโคตรสวยอะผมชอบมากเลยอะเออแตกต่างแตกต่างจากบ้านหลังอื่นนะฮะไหนมาลองดูข้างในสิโอ้โหทำได้เป็นสองบ้านเลยนะเนี่ยครับ เนี่ย ทำเป็นสองบ้านได้เลยนะ โอ้โห มันจะเทพเกินนะครับแม่น่าไปสร้างในโหมดชีวิตรอดแบบนี้ <laughs> โอเคครับ มาดูหลังต่อไปกันเลย อ่า Dark Oak Tree ครับผม Let's go อู้ต้นโคตรใหญ่ อันนี้ใหญ่จริง ใหญ่อู้ใหญ่อุ้ยมันรวมกับต้นอันนี้เลยฮะ โอ้โห อันนี้ใหญ่กว่าของเพื่อนเลย อันนี้มีด้านบนด้วยอุ้ยแล้วตรงกลางเป็นห้องไม้ด้วยว่ะ เฮ้ยเท่อะครับ เท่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 ตรงกลางเป็นห้องไม้ด้วยนะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นห้องไม้เหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ไหนขอลองชมหน่อย อันนี้ก็ โอ้ อันนี้เป็นห้องไม้เหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันฮะ มันไม่ใช่ห้องดิ อันนี้มันเป็นหลุมๆลงไปเลยนะฮะ เออ โอเคครับ อันที่ผมสะกิดใจตังหงิดตังหงิดนะฮะ ผมถึงกลับมาทำอ่าคลิปนี้เพิ่มนะครับ มันเป็นเหตุที่ผมกลับมาทำคลิปนี้เพิ่มนะครับ เพราะตอนตัดต่อคลิปผมเสือกตาไปเห็นคำว่า glass tree ฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นต้นไม้กระจกหรือเปล่า เพราะผมก็ยังไม่เคยลองเลย งั้นเรามาลองดูกัน โอ้ my god glass tree ครับผม โอ้โห ต้นไม้กระจกครับ โอ้ยโคตร Amazing เลยนะเนี่ยมันโคตรเทพเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ glass tree ครับเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ผมมาทำเพราะผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นกระจกแบบอันนี้หรืออันนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความคิดส่วนตัวแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเป็นกระจกแบบนี้มันอาจจะดูสวยนะฮะ แต่ว่าก็มารีวิวครบแล้วนะครับนะ เออ ก็จะได้เลิกตังหงิดใจสักทีนะครับผมเนี่ยนะ เออ ก็ตังหงิดตังหงิดนะฮะ อันนี้ก็รอเขาเพิ่ม mod มาเนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปต้นฉบับกันเลย อ่ะ มาดูบล็อกต่อไปครับ Color Block อ๋อ อันนี้มันจะเป็นบล็อกเปลี่ยนสีนะครับ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะฮะอ่ะไม่เกี่ยวนะครับ มันจะเป็นบล็อกเปลี่ยนสีนะฮะ นี่ นี่ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะ หรือว่ามันสุ่มสีให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ Color Block นะฮะ โอเค มาดูอันลองอันสุดท้ายกัน อันนี้ก็คือ Ladder เหมือนกันนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือบันไดเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าบันไดอะไร เดี๋ยวมาลองดูซิ แป๊บไปทีนึงแล้วก็ ป้าม ป้าม เฮ้ย เฮ้ย บันไดสีเหรอ บันไดสีครับ บันไดสี บันไดสีนะครับ เออ สวยดี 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 บันไดสีครับ โอ้ บันไดสี บันไดสีนะฮะ เอ่อ Color Ladder ครับ โอ้ ลืมอ่านชื่อเลย โอเค มาดูอันสุดท้ายนะครับ Sky Deep ที พี อ๋อ อ๋อ อันนี้คืออันที่วาร์ปมาจากอันนี้นะฮะ ไม่ว่าเราจะวางไว้ตรงไหน เราจะขึ้นมาจะตรงที่ที่ที่มันสูงเท่าบล็อกนี้นะฮะ นะ อ่า เดี๋ยวจะลองลงไปครับผม ตอนนี้ก็หมดบล็อกที่ผมรีวิวแล้วนะฮะ น่ะ ลองวางแล้วก็กดมันจะลอยขึ้นมาบนนี้เลยเห็นไหม อ่า ก็เป็นบล็อกวาร์ปขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ เจ๋งไปหมด เจ๋งเลยนะฮะ เจ๋งไปหมดเลยนะครับ ก็หมดแล้วด้วยที่ผมอ่ารีวิววันนี้นะฮะ จะมีบางอันที่ผมไม่ได้รีวิวหรือรีวิวไม่ได้เนาะ อย่างเช่นท็อตเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยว่ามันคืออะไรครับผมนะ ก็นั่นสิ นั่นนะสิ ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็เป็นว่าวันนี้ก็ได้รีวิวไปเยอะเลยนะครับ ชอบมาไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับกับ mod สร้างบ้านนะครับผมเป็นยังไงฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของผม และที่สำคัญเลยนะครับผมสามารถโหลดได้ทางใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย